1 2 3 4 5 6
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับตั๊กกี้พาแซบอีกแล้วจ้าเมื่อนี้ก็มี
8 1 2 3 5 6 7
ตำหมูยอค่ะไอช้อนไปไหน มีตำหมูยอ ตำหมูยอขนมจีนกับแคบหมูพี่น้องจ้า
5
ห้วยจักหน่อยก่อน
5 6 7 2 4 9
ก่อนนะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ตำหมูยอกับแคบหมูมีอันส้มค่ะ ส้มหมูแหนมหมูแหนมหมูค่ะตำหมูยอขนมเส้นมีผักสลัดจ้ะ มาค่ะมาแซ่บๆกับตักกี้พี่น้องจ้า กินขับหมูกันเลย เดี๋ยวเศร้าค่ะ เส้นค่ะ กินไหมคะกินไหม ใส่กันเลยค่ะ ของแซ่บ มานั่งฝั่งนี้ค่ะ หานิ้ว มันเป็นนั่ง นั่งที่ก็ได้ มันเถิบมา เราเจ็บตาอย่าไปขยี้อ่ะ น้ำ
มันดูโรยใช่ไหม
พอแล้วลูก พอแล้วค่ะ
ต้องโรยเลยเหรอ
ตำหมูยอ แบบ
น้ำไก่วิเชียรหรือเปล่าเนี่ย
เนาะ เป็นกากน้ำพริกกากหมูเหรอ เข้ากันค่ะ ตำมะฮุ่งกับ กากหมูเจียว กากหมูทรงเครื่องเจียว
ขอกินด้วยค่ะ
อืมแล้วลูก
แย่งหมดเลยเหรอคะ
นะ เอาข้าวมาดิ กินข้าวได้ไหม
ผมกินกับข้าว
มีไหมกินไหมน้องหิวเปล่า
ข้าวแดง เอาขึ้นมา
เอาเลย
เอามายัง
มาแล้ว มาเอาจากจังหวัด เอากากหมูโรยใส่ในลูกอร่อย
จริงเหรอ
อืม
แน่ล่ะ
อืม
แน่ยัง
อืม
ชัวร์นะ
เนาะ ของแซ่บจะบอกลูกกันนะ อย่าใส่เยอะใส่โรยๆเอาน้ำส้มตำไปใส่ อร่อย
ไม่ใส่เยอะมากกว่า อร่อยจริง
ตักน้อง
ส้มตำ
ตักกันเลยลูก
ช้อนเปื้อน
มาตักให้ ตักน้ำเหรอ
อืม
หมูไหม เคยเห็นแม่กินเขาก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ย ความแซ่บนะอะ
ครับ
ไปไหม
ขอเส้น ขอเส้น
ยกมาไม่เอาห้า เส้นมา ยกนู่นยกนู่นเส้นมาอีกมา ราดให้
เหนื่อย พอแล้ว พอแล้ว
อร่อย น้ำแห้งวะ เข้ากันค่ะ กินน้ำข้าวสวยร้อนๆนี่แบบว่าสุดยอดเลยพี่น้อง
สมประสานเคมี
กินดีๆค่ะกินดีๆ เรื่องนี้ไม่อัดคลิปอยู่ลูกกินของเราไปลูก
น้ำที่ไหนปะ
โอ้โห ไม่เอาไม่เอา หงเนี่ย เข้ากันขนาด มันสิออกใส่ กากหมูเจียวที่เขากินน้ำเขานะคะ มันสิออกมันๆรสดีมากเลย ปิดฝาไว้หกอ่ะ
กินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
กินมาหลายเติบค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตั๊กกี้ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ